สวัสดีค่ะ เมนูพิเศษวันนี้คือ ข้าวปลาแกะ ตัวใหญ่มาก คือ
ราดน้ำ
คือขายเอามัน
ราดน้ำยำฉ่ำ
ราดน้ำยำฉ่ำๆ น้ำยำเต็มกระปุกเลย นี่ค่ะ ปลาตัวใหญ่มาก คือข้าวกล่องใหญ่มาก อันนี้คือขายเอามันเนาะค่ะ
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งตัวนี้
เออ ตัวใหญ่อีหลี ขายเอามันเนาะ
ขายเอามัน บ่ได้ขายเอาเงิน
เออ ไม่ได้ขายเอาเงินเนาะ ขายเอามันจริงๆ เนาะค่ะ ปลาตัวใหญ่มาก คือเต็มกล่องเนาะค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ เนาะ ดูกล่องนี้ ที่สุดเนาะค่ะ กล่องนี้คือแบบใหญ่มากเนาะค่ะ กล่องนี้ก็ตัวใหญ่มาก
ใช้บริการได้เด้อค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ลพบุรีก็ใช้บริการได้เด้อค่ะ โอ้